วันนี้ผมก็จะมาสอนกวนตีนคนนะครับ <laughs>
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
เอามึงดีมึงดิ
ขับมาเปิ้ลเอ้ยเอ้ยมันเห็นมันเห็น
เขาล้อหลอกอะ
แรงวะแรงวะ
แต่ว่าเรามาขับดิ
โอ้ยโอ้ย
แรงวะ
กระจกแตก ไม่ได้เห็นผมไหมเนี่ยกระจกผมแตกผมย้ำสีผมมันได้แน่
ไหนเอ็งอยู่ไหนอะเอ็งอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมส่งจีให้
เออสังเกต
ตามมานี่มาเลย ตามพี่ฟิวมาเลยครับเดี๋ยวผมส่งจีให้ อันนี้ ปล่อยเช่ารถเถื่อน พี่ฟิวได้จียัง
ได้แล้วได้กำลังไป
ใจสั่นติ๊กติ๊กตักตักอ่ะ
เฮียแลมโบแล้วแม่งไม่ล็อกด้วยนะเฮียอย่างโง่อะ
หรือว่ามันรู้ว่าให้เรามา ขโมย
ที่อยู่ใต้สะพานเหรอ
ผมอยู่ด้านล่าง
โอเค
เป็นโกดังอ่ะ
มันเป็นโกดัง
พี่พาวเวอร์ได้จียัง ผมส่งให้แล้วนะ
ได้ละได้ละ
โอเคโอเค ด้านล่างนะโกดัง
เองเราไปแอบเหรอ
ใช่ใช่ใช่ นี่
ไป
เอามันตามมันตาม มันมาตาม
อยู่ไหนนะเอ็งอยู่ไหน
โกดังอ่ะ เออ
ได้ยินเสียงรถพี่วะ
นี่ นี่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  เห็นป่ะเนี่ยหลัง โกดังปล่อยรถขับลองเถื่อน ขับฟรีครับขับฟรี
เอ็งขับรถพี่ไป
ได้ได้ได้
เอ็งใส่ชุดเลยถอดหน้ากากใส่ชุดเลย
มันจำผมได้เลย
ไม่เห็นหรอก
ไปเปลี่ยนหรอ ไม่น่าเห็นหรอกมั้ง
เองก็ใส่ชุดเลยใส่ชุดถอดหน้ากากอ่ะแล้วเองก็ถอดแว่นด้วย
เออเออใช่ใช่
ถอดแว่นด้วยถอดแว่นด้วยน้อง ถอดแว่นด้วยถอดแว่นด้วย สวยน้องโอ้โห
จะมาแล้วอาบน้ำแป๊บแบบน้ำแป๊บแบบน้ำแป๊บ
ได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอาบน้ำแป๊บ
เฮ้ยเอากบดังอยู่นี่แหละกบดังอยู่ที่นี่แหละ นี่คือบ้านของเรา
ฟิวไป กระลาดกลางเลยพี่ ลุงจีอยู่ไหนลุงจี
ว่า
อยู่กระดาษกลางเลย มารอดูพี่ฟิวเลย ไอ้เหี้ยเบรกโคตรไม่หนึบอะ
ทำไมโค้ดไม่ถูกต้องอ่ะ ทำไมกูใส่โค้ดไม่ได้
โคตรอะไรอ่ะลุงกี
โค้ดใหม่ไง
เอออ๋อ มันหายไปไหนแล้ว
อ้าวโค้ดมันหมดอายุแล้วเหรอวะ มาลองใส่กันดิ
เอาวันไหน
วันไหน
เนี่ยโค้ด
เมื่อวานไม่ได้นะ
โค้ดที่แจกเมื่อวาน
วันหนึ่ง เออถ้าเมื่อวานไม่ได้ละ
เออเดี๋ยวผมไปดูก่อน แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง แป๊บนึงได้แป๊บนึงได้ ขาดเซิร์ฟเวอร์ โค้ดอะไรอ่ะ มันใส่ไม่ได้เหรอใช่ไหม ผมหาโค้ดไม่เจอ พี่ฟิวโดนไล่ไหมพี่
มานี่ดิเดี๋ยวส่งให้
ไม่โดนไม่โดน
แป๊บนึงนะพี่ฟิวผมเก็บแล้วผมแป๊บ ส่งมาให้หน่อยลุงกี
ไปที่ใส่โค้ดเลยไปเจอที่ใส่โค้ดอะ
ได้ได้ได้
แลมโบ5,000แม่งเลี้ยวดีขึ้นเว้ยพี่
ใช่เหรอ
ใช่ที่พี่วินขายไป
มันเจอตู้ปลาใช่ไหมจ่ายโค้ดอ่ะ ใช่ไหมพี่ฟิว
ใช่แล้วตูปลา
ใส่เมื่อวานซืนอะ
เออ
มันแจกวันที่9
โอ้ไอสัตว์มันพาว
ได้โค้ดอะไร
เอ้าพาวได้ไงอ่ะ
โค้ดอะไรพี่
ไอ้มึงแจ้งดิมึงแจ้งดิ
มันบอกโค้ดไม่ถูกต้อง
เติ้ลแจ้งดิ
เออ
เติ้ลแจ้งดิเติ้ล
ไปดิแย่งตรงไหน
เติ้ลดูรูปอะดูรูปที่บอกห้ามพาวอะ
แล้วก็ไงต่อ
เอ็งแคป F12 ไว้แล้วก็ ticket ไปหานายกแล้วก็บอกว่า
เอาไม่เป็น
เขาพาวรถ
อ้าวผมเลื่อนไม่ลงไปไม่ได้อะ
ไม่ดูตรงกลางดิ
เออดูตรงกลาง
อ๋อนี่
นายกครับโค้ดหมดแล้วเหรอ นายกปรับปรุงไหมเนี่ยครับ
อ๋อว่าไง
ไอ้โค้ดหมดเวลาแล้วเหรอครับ
ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แจ้งนายกนี่
ถ้าใส่ไม่ได้ก็น่าจะหมดแล้วครับ
ไหน
เอ้ยมันหมดวันนี้ไม่ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวรอ
อ่า
วันนี้วันที่11
อ่าฮะเขาแจ้งว่าตอนกี่โมงอ่ะ
ไม่ได้แจ้งครับเขาบอกว่าโค้ดใส่ได้วันที่9ถึงวันที่11ครับ
อ่าแล้วมันใส่ไม่ได้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวว่าน่าจะใส่ไม่ได้แหละ
โอเคครับ
ครับผม
นายกครับ
จะยก
ครับผม
ไอ้ยน้องผมเขาแจ้งห้ามพาวแล้วเขาพาวอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่าส่ง
อ่ะ
หลักฐานแล้วก็เปิด ticket มาเลยครับ
โอเคครับ
ได้ฮะ
โอเคครับโอเค
อันนี้ story แหละเราขโมยรถ
ขอบคุณครับผมครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะครับผม